ครับ ก็สวัสดีครับ ผมนายอนุศักดิ์พรหมลีนะครับ ครูกศน.ตำบลสว่างอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับ โทษและประโยชน์ของกัญชา และกัญชงนะครับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เกี่ยวกับสารเสพติดจาก หลายสาขานะครับ ได้ จัดลำดับนะครับกัญชา หรือกัญชงนะครับอยู่ในลำดับที่ 15 นะครับ ใน 20 ลำดับ ของสารโอสถลวงจิตนะครับ ก็คือนะครับ โดยกัญชานะครับ จะมีผลต่อร่างกาย จิตใจนะครับ สังคมและประเทศชาตินะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ นะครับโทษของกัญชาและกัญชงนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 4 ด้านนะครับ 1. ผลกระทบต่อ ร่างกายและผลข้างเคียงนะครับ 2. ผลกระทบต่อ จิตใจนะครับ 3. ผลกระทบต่อครอบครัวชุมชนสังคมนะครับ แล้วก็ 4 นะครับจะมีผลกระทบต่อ ประเทศชาตินะครับผม เรามาดูนะครับผลกระทบต่อร่างกายและผลข้างเคียงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ 1นะครับ ทำลายสมรรถภาพ ทางร่างกายนะครับ ก็คือผู้เสพกัญชาใน ปริมาณมากๆนะครับเป็นเวลานานนะครับจะทำให้ร่างกายเสื่อมโทรมนะครับ ก็คือทำงาน ไม่เต็มที่นะครับไม่เป็นปกตินะครับ 2. ทำลายสมองนะครับ ทำลายสมองครับแม้แต่ผู้เสพกัญชานี่ครับแม้แต่ใน ระยะเวลาสั้นๆนะครับ ก็คือก็จะไปทำลายสมองของเรานะครับไม่ ให้สามารถทำงานได้ โดยปกติก็คือ 100% ได้นะครับ 3นะครับเพิ่มความเสี่ยง ทำให้เกิดมะเร็งปอดนะครับ ก็คือนะครับผู้ที่ เสพ กัญชากัญชงนี่นะครับ4ประมาณเปรียบเทียบนะครับประมาณ4มวนบุหรี่นะครับ4มวนบุหรี่จะเท่ากับ1ซอง บุหรี่นะครับ ก็คือเสพ4มวนเท่ากับ1ซองที่เราเสพ ดูดบุหรี่นะครับผม ก็จะทำมีโอกาสติด เกิดมะเร็งปอดมากยิ่งขึ้นนะครับ 4นะครับทำลายทารกในครรภ์นะครับ หญิงที่ตั้งครรภ์นะครับ เมื่อเสพ กัญชาในระยะตั้งครรภ์นะครับ ทารกที่คลอดออกมานะครับ จะมีความเสี่ยงในการผิดปกติทางด้านร่างกายและก็ สติปัญญานะครับ 5นะครับผลกระทบต่อระบบ ทางเดินหายใจนะครับ ก็คือผู้ที่เสพกัญชานะครับ จะทำให้ หลอดลมนะครับ ขยายฉับพลันนะครับ การสูบต่อเนื่องจะทำให้เกิดปัญหาต่อระบบทางเดินหายใจ 6นะครับ ผลกระทบต่อ ระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับ ทำให้เกิดอาการนะครับ ผู้ที่เสพ กัญชานะครับ จะทำให้มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกนะครับ กล้ามเนื้อหัวใจนะครับ จะทำให้เกิดอาการขาดเลือดนะครับ กัญชา จะเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ อีกทั้งมีผลกระทบต่อโรคต่างๆ ที่มีสารระคายเคืองนะครับ ต่อหลอดลมด้วยนะครับ7นะครับ7นะครับ ภาวะติดยานะครับ ผู้ที่เสพกัญชานะครับ ใน ระยะเวลานานๆนะครับ ระยะเวลานานๆ จะทำให้ มีอาการติดยานะครับ จะทำให้เกิดอาการติดยานี้ก็คือประมาณ1 ใน 10ของผู้เสพยานะครับ จะมีอาการติดยานะครับคือต้องการ ยานะครับเป็นปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ เรามา ดูผลกระทบต่อจิตใจนะครับ ผลกระทบต่อจิตใจก็คือ ผู้ที่เสพกัญชานะครับ จะมีผลต่อกระทบต่อเชาวน์ปัญญานะครับ ทำให้เกิด อาการบกพร่องนะครับ ทางด้านความจำ ทั้งผู้เสพนะครับ ผู้เสพที่มีระยะสั้นที่เสพระยะสั้นหรือระยะยาวนะครับทำให้สติปัญญาลดลงนะครับ สูญเสียสมาธิ มีการเรียนรู้ที่ลดลงนะครับ ความจำ สั้นลงลืมง่ายนะครับ มีความปกติทางด้านจิตใจนะครับ ปกติทางด้านจิตใจก็คือ ผู้ที่เสพกัญชานี่ก็จะทำให้ มีอาการ ผิดปกติของความรู้ผิดปกติทางด้านความรู้สึกนะครับ ความคิด ความนึกคิดอาการหรือพฤติกรรมทาง โรคจิตนะครับ ซึ่งอาจให้เกิดอาการ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทำลายสุขภาพจิตนะครับฤทธิ์ของกัญชาจะทำให้ ผู้เสพมีอาการเลื่อนลอยนะครับ มีการเลื่อนลอยฝันเฟื่องนะครับ ความคิดสับสนนะครับ และมีอาการประสาทหลอนนะครับ ควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้นะครับ ก็คือควบคุมตัวเองไม่ค่อยอยู่นะครับผม มี ผลกระทบต่อทางด้านจิตประสาทนะครับ จิตประสาทนะครับก็คือ ทำให้มีอาการกระวนกระวายอาการหลอนนะครับความจำเสื่อมวิตกกังวลอย่างนี้นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับฤทธิ์ของกัญชา และกัญชงนะครับจะทำให้ผู้เสพนี้มีอาการผิดปกติทางความรู้สึกนะครับความคิด อาการ หรือพฤติกรรมต่างๆนะครับ จิตใจฟั่นเฟือนนะครับ มีอาการประสาทหลอน ความคิดสับสนนำไปสู่โรคจิตเวชนะครับหรือภาวะซึมเศร้านะครับภาวะซึมเศร้า นะครับ ครับ3นะครับ3แล้วเรามาดู ด้านที่3นะครับ ผลกระทบต่อครอบครัวชุมชนและสังคมนะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านที่3นะครับผลกระทบต่อครอบครัวนะครับ ครอบครัวก็คือ1นะครับ ทำลายความสุขภายในครอบครัวนะครับ ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตของสมาชิกในครอบครัวนะครับ ทำให้ครอบครัวสูญเสียรายได้นะครับ เนื่องจากมีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับจากการไปซื้อยาเสพติดก็คือกัญชากัญชงนะครับ พ่อแม่หรือผู้ปกครองนะครับขาดที่พึ่งในยาม เจ็บป่วยหรือชราภาพนะครับ ทำลายชื่อเสียงวงตระกูลนะครับเป็นที่รังเกียจของสังคมนะครับ ทำให้ครอบครัวเดือดร้อนนะครับเพราะคนในครอบครัวมีปัญหายาเสพติดนะครับมักจะไปก่ออาชญากรรมนะครับ เรามาดูผลกระทบต่อไปนะครับด้านที่4นะครับ ก็คือผลกระทบต่อประเทศชาตินะครับ ผลกระทบต่อประเทศชาตินี่ก็คือ ด้านเศรษฐกิจนะครับ ด้านเศรษฐกิจนี่ก็คือทำให้ทำลายเศรษฐกิจนะครับความมั่นคงของประเทศนะครับ ด้านที่1นะครับ2ครับเพิ่มภาระนะครับการเสียภาษีของประชาชนนะครับเพราะรัฐบาลต้องนำภาษีที่เก็บได้ไปใช้จ่าย ไปบำบัดรักษาผู้ป่วย ด้าน เสพติดนะครับยาเสพติดนะครับ3ในการพัฒนาของประเทศไปอย่างเชื่องช้านะครับส่งผลต่อการพัฒนาประเทศในภาพรวมนะครับ สูญเสียแรงงานในการปฏิบัติ ก็คือปฏิบัติงานนะครับทำให้ประเทศชาติขาดรายได้นะครับ ด้านสังคมนะครับประเทศชาติต้อง เสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับและเกียรติภูมิในสายตานะครับ ในสายตาของ ต่างชาตินะครับ ในสายตาของต่างชาตินะครับส่งผลต่อ การพัฒนาประเทศในภาพรวมสูญเสียแรงงานนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ด้านความมั่นคงนะครับรัฐบาลต้องสูญเสียกำลังเจ้าหน้าที่นะครับค่าใช้จ่าย ไปใช้ในการป้องกันปราบปรามนะครับรักษาผู้ป่วยติดยาเสพติดจำนวนมากนะครับ อย่างนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูประโยชน์นะครับของกัญชานะครับ กัญชา กัญชงในด้านการแพทย์นะครับ การใช้กัญชานะครับทางด้านการแพทย์นะครับ เพื่อรักษา โรคและ บรรเทาอาการ รักษาอาการ มีมายาวนานนะครับ ปรากฏในตำราต่างๆจำนวนมากนะครับ กัญชาถือเป็นยาเสพติดนะครับ ทำให้เป็นอุปสรรคในการผลิตและการศึกษาวิจัยในทางการแพทย์อย่างมากนะครับ มีการวิจัย ที่ระบุว่านะครับ กัญชาสามารถเนี่ย ลดอาการคลื่นไส้อาเจียนของผู้ที่ รับยานะครับ เคมีบำบัดนะครับ หรือเพิ่มความ อยากอาหารในผู้ติดเชื้อหรือผู้ป่วยเอดส์นะครับ รวมทั้งรักษาอาการปวดเรื้อรัง และ การหดเกร็งของกล้ามเนื้อนะครับ การใช้ทางการแพทย์อื่นๆ ยังไม่มีข้อมูลนะครับ เพียงพอ นะครับ เรื่องความปลอดภัยและ ประสิทธิผลของกัญชานะครับ ที่กล่าวมา ข้างต้นนี้นะครับ ก็คือประโยชน์ของกัญชานะครับ ประโยชน์และ โทษนะครับ ประโยชน์และโทษของกัญชาหรือและกัญชงนะครับ ก็จะกล่าวไว้เพียงเบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ